กุ้งแบบกุ้งอีสานกุ้งฝอยกุ้งหยังเนาะค่ะเฮาก็สิเอามาล้างซาวเกลือก่อนเฮาก็เอาน้ำซาวเข้าซาวสองรอบแล้วก็ล้างน้ำออกเที่ยนึงเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ สำเร็จลุล่วงโดยดีอาหารมื้อนี้ค่ะ มีสองอย่างเนาะค่ะอย่างหนึ่งก็ ไอ้เพื่อนบ้านเพิ่นทำมาให้ <laughs> บ่ได้เอาออกมาดอกจ้ะเพิ่นแบ่งมาให้เนาะโอ๊ยผู้ใดส่งอีหยังมาให้ยายคือหลายแท้ พี่น้อง โอ้โจ Hello my friend thank you ค่ะค่ะเจตุ้มเจตุ้มกลับมาบัดนี้สวัสดีค่ะเจตุ้มขอโทษเด้อมัวแต่โซ่แกง มัวแต่โซ่แกงมองบ่เห็นเจตุ้ม ขอโทษขออภัยนี่สิว่างจังสิเจตุ้มนึงสิเห็นแกงนำมื้อนี้ต้มยำค่ะโอ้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 พ่อใหญ่คือว่าส่งให้ข่อยหลายเต็ม ท่องประเทศใดน้อฮะนี่ขอบคุณค่ะเจตุ้มขอบพระคุณคุณลิมนา ขอบคุณ เอฟ ซี คุณพรไพศาลเนาะค่ะขอบคุณเจปูขอบคุณอ่า โอ้ยหลายๆท่านเนาะค่ะความจำก็ลืมแล้วล่ะจ้ะ ขอบคุณแม่นิวค่ะคุณพรค่ะ อ่าคุณพร นักร้องนักเล่านักร้องค่ะ ค่ะขอบคุณเธอคือดวงใจ เนาะค่ะเนาะ ค่ะขอบคุณสาวลินค่ะ ค่ะ ยายโอ้ยายหนงนัดกับมาเนาะค่ะคุณคุณตะวันกับมาเนาะค่ะคุณปูปูชิตตะวันค่ะ คุณดอกไม้ดอกหญ้าค่ะคุณโบราณค่ะมาสองบานเลยอันคุณประสิทธิ์ฟาร์มค่ะพี่ยงของเราเนาะค่ะเจพัชรพันธ์ค่ะ ขอบพระคุณเด้อค่ะขอบพระคุณคุณหนุ่มพรไพศาลค่ะ ยายก็ขอบอ้อ เล่าผีผ่านจอคุณหอยทอดน้ำเนาะค่ะ นั่นน่ะยายคันบ่เลื่อนจังสิยายจำบ่ได้เบิดเด้อค่ะ ความจำของยายนี่สาวลินน้ำเนาะค่ะ อ่าตกลงเนาะค่ะเนาะยายก็ขออ่าลงไล่แต่เพียงแค่นี้ค่ะรบกวนพี่ๆมานานก็สมควรแก่เวลา ค่ะ พี่ๆก็สิได้แว่นกันเนาะค่ะ ยายก็สิได้กินข้าวกินข้าวแล้วยายก็สิได้ทำงานแล้วก็สิแว่นไปหาพี่ๆขอบคุณค่ะเจตุ้มผ้ารวยค่ะเจตุ้มผ้ารวยเฮามันก็ เลี้ยงงัวเนาะค่ะเฮ็ดนาอัดฟางโอ้ เพิ่นมี รายได้ดีเนาะค่ะหน้าเขาเพิ่นก็งามงามเนาะค่ะ เมื่อวานนี่ให้หลานชายถ่ายคลิปให้บ่เจ เก่งเนาะค่ะ หลานชายเพิ่นตัวน้อยๆก็เก่งเนาะค่ะก็เรียนรู้กันไปเนาะค่ะต่อไปก็สิเป็นผู้ช่วยที่ดีของเจได้เนาะค่ะครั้งแรกก็อาจสิส่ายไปส่ายมาแน่เป็นธรรมดาเนาะค่ะเนาะ เอาล่ะเนาะค่ะยายก็ขอลงไลฟ์แต่เพียงแค่นี้เนาะค่ะ กราบขอบพระคุณทุกท่าน ทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะสวัสดีมีความสุขค่ะ บ๊ายบายค่ะ คงอ่าคงสิบ่มีไผมาแล้วเด้เนาะค่ะเนาะค่ะเดี๋ยวเบิ่งค่ะ ค่ะโอ้ยคุณพี่นี่ป้าพร คนสวยของน้อง มื้อนี้อัน ยายลี่ต้มยำปลานิลจ้ะคุณพี่จ๋าขอบพระคุณเด้อค่ะคุณพี่ ค่ะมาท่านอยู่จ้ะมาท่านอยู่ ค่ะ แต่ยังกินเนาะคุณพี่ ขอบคุณเด้อค่ะที่แวะมาค่ะคุณพี่นิพาพรเนาะค่ะเนาะรอแป๊บหนึ่งจ้าจ้ะ รอแป๊บหนึ่งหนึ่งนาทีเนาะค่ะขอบพระคุณค่ะคุณพี่จ๋า เมื่อวานนี่ไป แป๊บอันคุณพี่ว่าสิลง ขึ้นใหม่ว่าสะโอ้แกงเนื้อหมู แกงเนื้อหมูโอ้เป็นตาแซ่บเนาะค่ะคุณพี่ แสดงว่าฟันคุณพี่ยังดีอยู่เด้นี่ กินแกงเนื้อหมูได้เนาะค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะคุณพี่ยกหมอบหัวใจมากเนาะค่ะกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะ เอาเนาะค่ะพี่จ๋าทักทายรวมๆเอาเนาะค่ะพี่ๆมันก็สิได้ไปแว่นกินเวลามาสี่สิบนาทีแล้วเนาะค่ะสี่สิบสองนาทีค่ะ ค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงทุกท่านเด้อค่ะเด้อ ยายก็ขอลงไลฟ์แต่เพียงแค่นี้เนาะค่ะอาหารง่ายๆบ้านๆเนาะค่ะ ต้มยำปลานิลรสแซ่บแซ่บแบบเดลี่นี่ล่ะจ้า ค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะคุณพี่จ๋า ค่ะเลิฟสองหนึ่งเนาะค่ะบ๊ายบายค่ะ <laughs>